วันนี้นะครับเดี๋ยวช่อง Crossbreed Thailand Official นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมาชมปลาหมอสีนะครับ ว่าปลาตัวที่มันแบบราคามันหลักหมื่น หรือว่าปลาตัวที่มันมีศักยภาพที่อนาคตมันจะกลายเป็นปลาหลักหมื่นเนี่ยเขาดูกันยังไงนะครับ หน้าตามันเป็นยังไงเดี๋ยวรับชมที่คลิปนี้ได้เลยนะครับ
สนับสนุนโดย CZ Aqua Product อาหารและผลิตภัณฑ์สำหรับปลาหมอสีโดยเฉพาะ ที่จะช่วยให้ปลาของคุณสวยขึ้นและมีสุขภาพที่ดี
มาครับก็คลิปนี้นะครับจัดเต็มเลยนะครับ ก็มาพาชมนะครับ ปลา เกรดประกวดนะครับ เกรดสวยๆนะครับ ที่มันมีศักยภาพที่จะขายได้ในราคาหลักหมื่น นะครับ หรือว่าเป็นปลาที่ โตไปหรือว่าสวยกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะมันจะกลายเป็นปลาที่มีศักยภาพหลักหมื่นได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เจ้าปลาตัวนี้นะครับ ก็เป็นปลาสายเลือด F2 นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ก็ตัวเนี้ยขนาดตัวตอนนี้อยู่ประมาณเกือบเกือบ5นิ้วนะ เกือบเกือบ5นิ้ว นะครับ นี่ คืออย่างแรกของปลาตัวที่มันจะมีศักยภาพเป็นเกรดประกวด หรือว่าราคาสูงๆได้อะ ปลาตัวนั้นๆต้องไม่มีตำหนิก่อนเป็นอย่างแรกนะครับ ต้องไม่มีตำหนิก่อน แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาดูรายละเอียดต่างๆ อย่างเช่น คุณภาพของมุกเนี่ยดูสิคุณภาพของมุกของเจ้าปลาตัวนี้ถือว่าครบถ้วนสวยมากๆ ช่องไฟเอ่ยนะครับ ความเงานะครับ ไม่มีความด้านนะครับ ขนาดของหัวนะครับ ก็ถือว่าสวยสมส่วนกับตัวปลานะครับ มุกที่หัวเส้นมุกนะครับ ก็ต้องเงาชัดนะครับ นี่ ยิ่งตาเหลืองตาขาวก็จะได้คะแนนมากกว่าตาแดงนะครับ ก็จะได้คะแนนมากกว่าตาแดงแล้วสุดท้าย นะครับ อย่างกับพีคอกเครื่องต่างๆ ก็คือมุกเงาที่ลายมุกนะครับ บริเวณหางบริเวณพีคอกนะครับชายน้ำบนชายน้ำล่าง ก็ถือว่าสวยเต็มนะครับ ครบเต็มแล้วก็เครื่องใหญ่นะครับ นี่เวลากลางเครื่องก็เนี่ยครับช่องไฟน้อยหรือแทบจะไม่มีช่องไฟ แล้วก็ตัวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้ก็คือถือว่าเป็นปลาตัวที่มีลักษณะหรือว่าเข้าเกณฑ์ของกำฟาแท้ๆนะครับ แบบนี้ก็จะมีโอกาสในการ ส่งประกวดได้ หรือว่าเข้าเกณฑ์ของเข้าคุณภาพของปลาที่มีโอกาสส่งประกวดได้ แล้วที่สำคัญคือเราสามารถที่จะขายทำราคาได้ในราคาที่ค่อนข้างสูงอีกด้วยนะครับสำหรับปลาคุณภาพนี้นะครับนี่ อันนี้ก็ให้ดูแบบชัดๆเลยนี่ว่าเป็นยังไงนะครับ สวยมากๆนะครับ งดงามเลยนะครับ เมื่อกี้เราถ่ายแบบ ไม่เปิดไฟนะครับแต่ตอนนี้พอเรามาเปิดไฟช่วยอ่ะ ความที่แสงไฟที่มันมาตกกระทบกับมุกอะครับมันก็จะเห็นว่าเฮ้ยปลามันสวยขึ้นไปอีกนะครับมุกมันเงาขึ้นไปอีกเนี่ยดูสิครับเห็นไหมฮะมุกสวย ขับสีแดงที่มันแดงอยู่แล้วเนี่ยให้มันแบบแดงชัดยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้มุกมันดูเงาขาวสว่างกระจ่างขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่า เนี่ย พอเปิดไฟปลามันก็จะยิ่งสวยขึ้นไปอีกจากที่มันสวยอยู่แล้วนะครับเนี่ยอย่างกับปลาตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปลาที่อยู่ในเกณฑ์ของปลาเกรดประกวดได้เกรดที่จะทำราคาได้เป็นหลักหมื่นนะครับตัวนี้ก็สามารถทำได้เลย นี่นะครับ สวยมากๆนี่แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้หัวมันเริ่มดันแล้วเนี่ยดูสิ พอปลากำฟาครับปลา F2 พอมันเริ่มได้ไซส์มันขยับไซส์ได้เนี่ยแล้วหัวมันดันนะครับมันจะมีความที่แบบ สวยแบบสวยผิดหูผิดตานะครับ เนี่ยสวยมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูตัวที่เล็กๆอยู่แต่ว่ามีศักยภาพที่จะสวยได้ในอนาคตนะครับเดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยอย่างเช่นปลาตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าตู้โซนนี้ผมเพิ่งเดินใหม่นะครับก็เลยยังไม่ได้เดินปลั๊กเสียบไฟ ก็เลยยังไม่มีหลอดไฟให้เปิดแต่ว่าดูแบบแสงธรรมชาติตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปลาตัวที่มีศักยภาพนะครับที่จะส่งประกวดแล้วก็อนาคตนะครับถ้าเกิดมันใหญ่มัน firm กว่านี้นะครับสีมันชัดกว่านี้นะครับก็มีโอกาสที่จะทำราคาให้กับคนปั้นคนเลี้ยงเนี่ยได้ทะลุหลักหมื่นแน่นอนนะครับอย่างกับปลาตัวนี้ก็เป็นปลาสายเลือด F2 นะครับ ขนาดตัวตอนนี้ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบ4นิ้วนะครับเกือบเกือบ4นิ้วแต่ว่าหัวก็ดูทุกคนดูคุณภาพหัวก็ดันมาเป็นลูกแล้ว นะครับเป็นทรงสไตล์กัมฟาเลยแต่ว่าตัวนี้ก็ยังถือว่าสู้ตัวแรกที่ให้ดูเมื่อกี้ไม่ได้เพราะว่า peacock ตัวแรกอะ peacock มันเต็มกว่าเครื่องมันเต็มกว่านะครับ เนี่ย อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อนาคตถ้าเกิดมันสวยมัน firm นะครับหัวมันใหญ่กว่านี้นะครับ body มัน firm กว่านี้นะครับก็มีโอกาสที่จะทำราคาได้ทะลุหลักหมื่นเหมือนกันนะครับทะลุหลักหมื่นเหมือนกัน นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การพาดูปลาเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือ เวลาเราปั้นปลาครับทุกคนนี่ เนี่ยครับอย่างกับเราปั้นปลาอย่างกับเจ้าตัวเนี้ยอาหารที่สูตรที่ผมเลือกใช้อะครับมันก็จะเป็นนี่ จะเป็น อาหารเร่งมุกนะครับตัว Help Pearl นะครับแล้วก็เร่งโหนกตัว Help Cock นะครับก็จะเป็นอาหาร2ตัวนี้นะครับที่ ผมใช้ปั้นปลาเจ้าตัวนี้นะครับเพราะว่าเร่งโหนกคือผมต้องการให้โหนกมันมาเร็วขึ้นแล้วโหนกมันก็โอเคเด้งมาตามนัดนะครับแล้วก็เร่งมุกอ่ะผมอ่ะต้องการจะเสริมให้คือตอนแรกอ่ะมุกหัวของเจ้าปลาตัวนี้ทุกคนลองดูเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนี่ยมันมีบางส่วนที่มันยังไม่เงาแต่ว่าตอนแรกมันไม่เงามากกว่านี้แต่ว่าพอกินเฮลเพร์ลอะครับ มุกที่หัวมันอ่ะมันชัดขึ้น นะครับมันชัดขึ้นเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมุกมันเริ่มชัด เห็นไหมฮะมุกมันเดิน ก็เลยเนี่ยเสริมด้วยสูตรนี้นะครับแล้วก็ตู้ที่อยู่นะครับผมใช้หลอดไฟนี่เป็นหลอดไฟของ Alopas นะครับหลอดไฟ T10 ของ Alopas นะครับรุ่น T10 รุ่นเดิมนะครับ เป็นหลอดไฟ T10 2 แถวตู้ 48 นิ้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังปั้นแล้วปลามีลักษณะแบบนี้ก็ลองใช้สูตรนี้ของผมดูได้ Health Hawk บวก Health Pearl นะครับแล้วก็หลอดไฟ Alopas นะครับ นี่แล้วก็ อาจจะมีหลังถ่ายน้ำครับเดี๋ยวตัวนี้พอถ่ายน้ำเสร็จอ่ะก็จะต้องใส่ตัวแร่ธาตุ High Active เข้าไปด้วย นะครับ ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนื้อหาในวันนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ต้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
หลอดไฟ Eco Plus เปิดตัวแล้ววันนี้ หลอดไฟที่จะช่วยทำให้ปลาสวยน้ำใส ที่สำคัญสีน้ำไม่เพี้ยนดูเป็นธรรมชาติ ในราคาสุดประหยัด โดยมีระบบระบายความร้อนอย่างรวดเร็วด้วย Fast Cooling Gel และอลูมิเนียม เหมาะสำหรับปลาสวยงามทุกชนิด ขนาดหลอดไฟมีตั้งแต่ตู้ 24 นิ้ว 30 นิ้ว 36 นิ้ว 48 นิ้ว และ 60 นิ้ว สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Alopas ทั่ว